Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
ผมวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ครับสมาชิกวุฒิสภา รองประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภาคำถามที่ประชาชนถามกันอยู่ในใจในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดในปัจจุบันนี้มันมายังไงกันแน่ คำอธิบายนี้คงจะเป็นเรื่องที่มากกว่าคำสนทนาเก่าๆที่บอกว่าเราก็จะรู้สึกว่าร้อนร้อนกว่าปีเก่าๆที่จริงมาจากการที่พลังของแสงอาทิตย์ที่ส่งเข้ามาดวงอาทิตย์ไม่ได้ส่งพลังแรงขึ้น แต่ว่าการที่เรามีภาวะก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศซึ่งในชั้นนี้ยังเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ขึ้นไปลอยอยู่6ก๊าซหลักๆและส่วนใหญ่เป็นก๊าซที่มนุษย์ผลิตขึ้นมาทั้งสิ้น ก๊าซเหล่านั้นเองตอนที่พลังแสงอาทิตย์ขามาเข้ามาในฐานะที่เป็นคลื่นความถี่สูงก็เลยทะลุลงมาแบบไม่มีอะไร แต่ตอนที่กระทบพื้นแล้วกระทบน้ำแล้วแล้วต้องสะท้อนกลับออกไปในอวกาศนั้นมันกลายเป็นคลื่นความถี่ต่ำ พอความถี่ต่ำอำนาจทะลุทะลวงมันก็ต่ำพอมันไปกระทบโดนอนุภาคของก๊าซเรือนกระจกทั้ง6นั้น มันก็เลยทำให้ออกไปสู่อวกาศไม่ได้ ความร้อนนี้จึงขังอยู่ในโลก ถามว่าก๊าซเรือนกระจกเป็นผู้ร้ายเสมอไหม ก็ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วก๊าซเรือนกระจกถ้าไม่มีเลย ในดาวหลายดวงในจักรวาลนี้ก็ไม่มีนะครับ ทำให้กลางวันกับกลางคืนอุณหภูมิต่างกันได้ถึงประมาณ50หรืออาจแม้กระทั่ง60องศาเซนติเกรด ก็แปลว่ากลางคืนจะหนาวจัด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นแข็งไปหมด แล้วก็เช้ามาก็กลับมาอุ่นใหม่อย่างนั้นสิ่งมีชีวิตคงอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก๊าซเรือนกระจกจริงๆแล้ว ต้องมีครับแต่ให้มีปริมาณที่ บางๆก็พอเพื่อจะได้เก็บความร้อนของกลางวันเอาไว้ทำให้เรารู้สึกว่าอากาศยังไม่หนาวจัดในตอนกลางคืน เพียงแต่ว่าการที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนไนตรัสออกไซด์เอาแค่3ตัวนี้ก่อนแล้วกัน คาร์บอนไดออกไซด์เรารู้แล้วว่าเราหายใจออกมาเป็นอย่างนั้นเราต้มอะไรทำอะไรเราก็ปล่อยให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เราเผาอะไรก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนก๊าซมีเทนมีเทนมักจะเกิดจากการหมักหมม หมักตั้งแต่ของเสีย ไปจนกระทั่งถึงของดี เคี้ยวอาหารโดยสัตว์เคี้ยวเอื้องเคี้ยวเสร็จแล้วมันเก็บไว้ในกระเพาะที่1ของมันจริงๆพวกสัตว์ที่มีกีบจำนวนมากมักจะมีสัก4กระเพาะ แต่ตอนที่มันเกิดก๊าซมีเทนมากคือตอนที่มันอยู่ในกระเพาะที่1ตอนมันเคี้ยวมันยังไม่เป็นไรหรอกครับแต่มันกลืนเข้าไปแล้วมันไปเก็บไว้ในกระเพาะที่1เพราะว่าแล้วมันเอาไปไว้ตรงนั้นธรรมชาติสร้างให้มันมีจุลินทรีย์ที่เอาไว้ย่อยในกระเพาะที่1จุลินทรีย์ตัวนั้นเองที่ทำให้อาหารที่เป็นกินเข้าไปเช่นหญ้าที่มันกินเข้าไป แปลเป็นสิ่งอื่นๆที่กระเพาะ 2 3 4 ของมันเนี่ยจะไปย่อยต่อได้สะดวกขึ้น แต่ตอนที่กำลังแปลงเป็นสิ่งอื่นๆที่มันต้องการนั้นเนี่ยก่อให้เกิดก๊าซมีเทนมันจึงเรอออกมาหรือ ในกรณีที่สัตว์ตายพืชตายมันกำลังเน่าเปื่อยณขณะเน่าเปื่อยนั้นก็ปล่อยก๊าซมีเทนออกมา กองขยะ บ่อขยะทั้งหลายในโลกนี้ก็ปล่อยก๊าซมีเทน การที่มนุษย์ไปขุดเจาะบ่อน้ำมันก๊าซธรรมชาติถ่านหิน ควักเอาถ่านหินไปใช้จนหมดแล้ว ควักน้ำมันไปใช้จนดูดมันจนหมดแล้วแต่ที่จริงแล้วในทุกบ่อเหล่านั้น จะมีก๊าซมีเทนอยู่ข้างใต้พื้นพิภพเสมอ ถ้าปิดบ่อไม่สนิท โดยการโบกปูน ผนึกให้แน่น มันก็จะรั่วไหลออกมาไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่เข้าใจว่าขณะนี้มันยังขึ้นมาไม่หมดนะครับ ข้อมูลล่าสุดจากนักวิจัยพบว่าในโลกนี้เรายังมีบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอยู่อีกประมาณ4ล้านบ่อ ที่ยังไม่ได้ปิดให้เรียบร้อยทั้งที่สูบน้ำมันออกมาจนกระทั่งไม่คุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์ในการใช้มันต่อไป นี่คือสาเหตุครับที่ก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศแล้วมันก็บล็อกมันก็ขวางทางไม่ให้คลื่นความถี่ต่ำของดวงอาทิตย์ที่กระทบพื้นแล้วและกำลังจะต้องกลับไปในอวกาศเนี่ยออกไปไม่ได้ ก็เลยทำให้ทั้งโลกอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ภาวะโลกร้อน เป็นภาวะที่จะยังคงนี่เป็นแค่จุดเบื้องต้นเพราะจริงๆโลกเริ่มเห็นอุณหภูมิที่เขย่าขึ้นมาเพิ่มบวก1องศาเซนติเกรดเพิ่งเริ่มมาตั้งแต่ ประมาณปี 1990 คือช่วงที่คนไทย รู้จักว่ามีมือถือใช้กันแพร่หลายขึ้นเป็นครั้งแรกมือถือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับแต่เป็นแค่สัญลักษณ์ที่ทำให้เราพอจำเหตุการณ์ในช่วงนั้นได้แต่มันก็คือว่าการมีชนชั้นกลางเกิดขึ้นในโลกมากขึ้นมากๆทำให้มีการผลิตสินค้าใช้พลังงานเดินทาง แล้วก็ปล่อยให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงนั้นมาถึงวันนี้ อุณหภูมิของโลกโดยเฉลี่ยเพิ่มไปแล้วเกิน 1.1 องศาเซนติเกรดและมีแนวโน้มว่าจะเกิน 1.5 องศาเซนติเกรดก่อนถึงปี 2030 คืออีก 6 ปีข้างหน้านี้ สำหรับประเทศไทยซึ่งอยู่ในร้อนชื้นเขตศูนย์สูตรอยู่แล้วเราก็บ่นกันมานานว่ามันร้อนและรู้สึกว่าร้อนมากขึ้นทุกปีทุกปีโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่มนุษย์ไม่เคยเจอความร้อนขนาดนี้มาก่อน แล้วก็อุณหภูมิที่สูงสุดที่ เพื่อนบ้านของเราโดนไปแล้วคือพม่า 48.2 องศาเซนติเกรด ซึ่งไม่ได้แปลว่าเราจะไม่โดนอย่างนั้นบ้างวันหนึ่งเราก็อาจจะโดนอย่างนั้นบ้างแต่ความร้อนนี้ไม่ใช่ปัจจัยเดียว ความร้อนนี้ยังต้องไปบวกอีกว่ามันมีตัวทวีคูณของมันเข้ามาคือความชื้น ท่านที่เคยเข้าอบซาวน่ามาแล้วจะรู้ว่าการอบซาวน่านั้นร้อนยิ่งกว่าเตา เพราะว่าเมื่อไอน้ำมันโดนความร้อนมันกลายเป็นความชื้นและความชื้นนั้นมีความร้อนด้วยในตัวของมันเองมันทำให้มันรู้สึกอบอ้าวยิ่งกว่า แล้วมันทำให้เหงื่อของเราออกมาแล้วไม่ระเหยจึงทำให้ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นคนจะไม่อยู่ในซาวน่ากันเกิน 15-20 นาทีนะครับแต่ถ้าหากเป็นชีวิตประจำวันของคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วก็เจอทั้งความร้อนและความชื้นขนาดนั้น ก็จะทำให้เขาไม่สบายได้อย่างรวดเร็วมากๆตัวอย่างที่ยกได้ง่ายก็คงจะเป็นว่าเวลาที่เราเห็น เด็กๆวิ่งเล่นวิ่งไปมาแปลว่าอุณหภูมิเขาอยู่ 36.5 โดยประมาณองศาเซนติเกรดถ้าเขา37ตัวเขาจะเริ่มรุมๆแต่เขายังวิ่งได้อยู่ แต่ถ้าเขาถึง38เขาวิ่งไม่ได้แน่นอนละเขาจะทรุดตัวลงละแล้วเขาก็จะเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว แล้วก็อาจจะเริ่มมีอาเจียนด้วยซ้ำไป จริงๆ39ชักแล้วหมดสติถ้า40หมดสติและเสียชีวิตฟังตรงนี้อย่างเข้าใจเลยเราจึงต้องรีบเช็ดตัวเด็กให้ยาลดไข้โดยเร็ว แล้วก็เอาน้ำเย็นมาเช็ดแล้วต้องถูขึ้นเพื่อทำให้เหงื่อที่จะออกตามผิวหนังนั้นเนี่ยมันถูกเช็ดออกจริงๆเพื่อให้เหงื่อใหม่ออกมาได้ โลกและสิ่งมีชีวิตตลอดจนพืชและสัตว์ก็เป็นแบบเดียวกันเพราะนั้นอุณหภูมิที่กำลังขึ้นไปแบบนี้นอกจากเราบอกว่าร้อนจัดแล้วพวกเขาก็ร้อนจัดด้วยเหมือนกันและสัตว์และพืชก็มีความเครียดเวลาที่เขามีความเครียดไก่จะไม่ออกไข่หรือไข่ออกมาไข่ฟองเล็กแล้วก็ไก่เองก็จะป่วยง่ายสัตว์ต่างๆป่วยง่าย แล้วก็พืชเองตั้งแต่การแตกตัวของเมล็ดไปจนกระทั่งถึงการงอกรากการเติบโตการแตกใบ ก็ไม่ติดดอกออกผลกันอย่างง่ายๆ นั่นคือคำอธิบายว่าทำไมสภาพอากาศร้อนจัดมาจากก๊าซเรือนกระจก แล้วแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ ดูเหมือนว่าไม่มีทางที่มันจะลดลงแล้วมันจะไม่มีฤดูร้อนไหนที่ร้อนน้อยไปกว่านี้อีกมีแต่ว่าจะมีวันที่มีอุณหภูมิเกิน40นานวันมากขึ้นเรื่อยๆตราบเท่าที่เรายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็พบด้วยนะครับว่า ต่อให้เราหยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้ง6ครบถ้วนเลยเป็นศูนย์เลย ก็ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย25ปีกว่าที่ชั้นบรรยากาศที่มันกลายเป็นผ้าห่มหนาๆข้างบนเนี่ยมันจะบางลงจนกระทั่งกลับมาสู่ภาวะค่อนข้างเป็นปกติซึ่งเราคงจะไม่ได้เห็นอย่างนั้นง่ายๆหรอกเพราะนั้นก็แปลว่า ภาวะโลกเดือด อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆ จะยังคงอยู่กับเรา และร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆคำถามคือเราจะปรับตัวอยู่กับมันได้ยังไงเพราะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่ได้ให้คำตอบได้ง่ายๆก่อน25ปีผ่านไปและต้องหยุดได้ทั่วโลกเพราะที่ใดที่หนึ่งปล่อยออกมา ก็ผ้าห่มก็นวมก็จะหนานวมขึ้นมาอีกแต่ว่า ข้อเสนอแนะต่อการรับมือกับภาวะโลกเดือดคือ 1 บัดนี้ความร้อนได้ทำให้พวกเราทุกคนสนใจเรื่องนี้แล้ว เมื่อสนใจต้องศึกษาทำความเข้าใจ ในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ ก็เน้นในเรื่องการทำให้เกิดความเข้าใจ และเข้าใจแล้วก็จะมี2ด้านที่จะต้องไปพิจารณาต่อ 1 เมื่อเข้าใจแล้วก็ไปลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่เลย ต่อให้เราหยุดปล่อยได้ครบถ้วนหมดเลยไม่เหลือกองขยะอะไรไม่เกี่ยวก๊าซมีเทนไม่เลี้ยงวัวไม่เลี้ยงสัตว์ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นมีแต่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวดูดซับอย่างเดียวแล้วก็ ต่อให้คนของเรา ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้นั้นโลกก็ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยเกินกว่า 25 ปีกว่าที่มันอุณหภูมิจะกลับไปสู่เหมือนตอนที่เรายังเคยจำความได้ตอนเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อเสนอที่2จึงเป็นว่านอกเหนือจากการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วซึ่งอันนั้นจะเป็นเรื่องภารกิจของภาคพลังงานเพราะภาคพลังงานเป็นผู้มีความสามารถในการควบคุมและเป็นเงื่อนไขสำคัญในการก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่ที่สุดคือพลังงานกับการขนส่ง คมนาคม แต่ถ้าหากว่าจะสามารถช่วยได้ในชั้นของพวกเราในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกก็คือว่าประหยัดพลังงานแล้วก็ไม่พยายามที่จะตอบสนองต่อการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น เพราะการผลิตของที่ไม่จำเป็นเช่น บ่อยครั้งที่เราเห็นนะครับงานวิ่งงานโชว์อะไรต่างๆเอาเสื้อมาแจกกัน ผลิตมาแต่แล้วก็ใส่ได้แค่วันเดียวเพื่อทำให้เห็นว่ามันมีอีเวนต์นั้นไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับโลกเลยแต่ใช้ทรัพยากรและพลังงานมาแล้วก็ไปเต็มตู้เราเปล่าๆเนี่ยนะครับการทิ้งขยะควรจะคัดแยกมันซะพูดง่ายขยะเปียกกับขยะที่ไม่เปียกอย่าให้มันไปอยู่รวมกันพวกเปียกก็ไปอยู่กับเปียก แล้วก็พวกนั้นค่อยๆเอาไปทำปุ๋ย มันในที่สุดแล้วมันจะดีกว่าส่วนพวกที่ไม่เปียกอย่าให้มันเปื้อนเพราะเขาจะสามารถเอาไปทำการคัดแยกเอาไปรีไซเคิลเอาไปกลับมาใช้ใหม่ได้เพราะนั้นเป็นเรื่องข้อเสนอต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ขั้นที่2ที่สำคัญกว่าคือความรู้ที่จะใช้ในการปรับตัวให้เข้ากับความร้อนที่กำลังมาถึง ซึ่งในที่นี้มีวิธีการปรับตัว3ระดับ ระดับที่เป็นสำคัญที่สุดไม่ใช่การปรับตัวระดับภาคประชาชนแต่เป็นการปรับตัวระดับภาครัฐภาครัฐเองเป็นหน่วยผลิตขนาดใหญ่ แล้วก็มีบุคลากรจำนวนมาก การลดใช้พลังงานของรัฐสำคัญพยายามดูแลเรื่องการ ทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้ดีจัดสรรงบประมาณในการดูแลเรื่องนี้ให้ดีบริหารข้อมูลความรู้เพื่อกระจายให้กับทั้งหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนภาคชุมชนให้เข้าใจเป็นบทบาทสำคัญและที่สำคัญแผนแม่บทการเงินการคลังภาคสิ่งแวดล้อมแผนแม่บทการเงินการคลังภาคการบริหารความร้อนและลดความร้อนให้ประชาชน อันนี้จะต้องมาจากภาครัฐประชาชนทำเองไม่ได้ เพราะนั้นแปลว่าการที่เมืองหลายเมืองในโลกนี้ขณะนี้เขากำลังเปลี่ยนสีของเมืองเขาให้เป็นสีอ่อนเช่นสีขาว นิวยอร์กมีเงินเยอะ แต่ว่าก็เอาเงินมาร่วมกับชุมชนคนผิวดำ แล้วก็ไปซื้อสีไปทาหลังคาไปทาดาดฟ้าเพื่อทำให้สีของมันกลายเป็นสีอ่อนสีขาวสะท้อนแดดให้กลับคืนเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศให้เร็วขึ้นทำให้อุณหภูมิใต้หลังคาของเขาใต้ดาดฟ้าของเขาลดลงไปได้2องศาเซนติเกรด อินเดียก็ทำแบบนี้สิงคโปร์ก็ทำอย่างนี้ไทยควรจะทำได้แล้ว และเรามีคณะกรรมการบริหารเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมานานแล้วตั้งแต่ 2540 แต่ส่วนใหญ่แล้วเราไปใช้เวลากับเรื่องการไปพยายามช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งผมเห็นว่าผลกระทบที่สำคัญกว่าช่วยพี่น้องประชาชนได้เร็วกว่ามากคือการที่รัฐมาให้ความสนใจกับเรื่องการจะช่วยพี่น้องอยู่ได้ยังไงภายใต้ภาวะที่โลกกำลังร้อนขึ้นน้ำทะเลกำลังอุ่นขึ้นแล้วก็มันเข้ามาแทรกซึมเข้ามาในระดับก้นแม่น้ำขณะนี้ณขณะที่กำลังให้สัมภาษณ์นี้ น้ำทะเลลุกล้ำเข้าไปในแผ่นดินตรงก้นแม่น้ำเกินกว่า5เท่าตัวจากที่มันเคยเป็นแล้ว ดังนั้นถ้าระดับที่1คือระดับรัฐตื่นขึ้นมา เช่นอาจจะตั้งให้มีรัฐมนตรีกำกับดูแลเรื่องภาวะโลกร้อนโดยไม่จำเป็นต้องมีอำนาจสั่งการกรมใดกรมหนึ่งเลย แต่จะต้องเป็นคนที่คอยกำกับดูแลเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อจะให้แน่ใจว่ามีมิติเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนในทุกมติครม.หรือไม่เพื่อจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของวิธีคิดของตัวรัฐบาลไม่ใช่งานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง 2. การทำให้รัฐเอาจริงเอาจังกับเรื่องการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่น เพราะฝุ่นส่วนใหญ่เกิดมาจากเรื่องการเผาและการใช้เชื้อเพลิงต้องแก้การเผาให้ได้ถ้าเราแก้การเผาไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องตรงไปตรงมา คงจะยากมากที่จะทำให้รัฐสามารถไปจัดการกับเรื่องการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนโลกเดือดได้ระดับที่2ก็จะเป็นระดับเมืองครับเพราะเมืองที่ใกล้ชายทะเล ก็ต้องสู้กับภาวะความร้อนแบบหนึ่ง เมืองที่อยู่ห่างทะเลสู้แบบหนึ่งเมืองที่เป็นภูเขาสู้แบบหนึ่ง เมืองที่อยู่ในเขตเงาฝนสู้แบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแผนแม่บททางด้านการต่อสู้กับเรื่องภาวะโลกร้อนปรับตัวให้เข้าอยู่กับมันได้แก้ไขปัญหาเรื่องความชื้นความร้อนนั้นเนี่ยต้องเป็นระดับเมืองด้วยเพราะนั้นเทศบาลอบจ.อบต.เข้าสู่ข้อมูลความรู้ชุดแบบนี้แล้วไม่ใช่ลอกกันไป แต่ให้เข้าใจด้วยว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่แบบไหนลมประจำถิ่นเป็นยังไงอุณหภูมิประจำถิ่นเป็นยังไงสังเกตนะครับเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่เด็กบอกว่าที่ไหนมีป่ามากๆที่นั้นอุณหภูมิจะต่ำกว่าความร้อนจะน้อยกว่า แต่สังเกตไหมครับสถิติก็คือว่า เวลานี้ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเมืองจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดในฤดูร้อน มักจะมีชื่อว่าจังหวัดลำปางจังหวัดแม่ฮ่องสอน บางทีก็อยู่ที่จังหวัดที่มีภูเขาและมีต้นไม้นั่นแหละเพราะว่ามวลดินและก้อนหินที่มีอยู่มากๆนะมันเป็นตัวดูดซับความร้อนเอาไว้ยิ่งห่างทะเลเท่าไหร่ก็โอกาสที่จะมีมากขึ้นรวมไปถึงบางพื้นที่มีความเป็นเขตเงาฝนคือฝนมาก็ตกอีกฟากหนึ่งของจังหวัดไปแล้วอีกฟากหนึ่งกลายเป็นเขตเงาฝน ไม่ชื้นพอแล้วก็แรงด้วยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าระดับที่1คือระดับรัฐบาลกลางระดับที่2คือรัฐบาลพื้นที่แล้วก็ระดับที่3ค่อยมาพูดถึงเรื่องตัวชุมชน เพราะในแต่ละชุมชนมีบุคลากรจำนวนมากและจำนวนไม่น้อยเลยที่เป็นกลุ่มเปราะบางเด็กเล็กมีความสามารถในการระบายความร้อนได้น้อยกว่าผู้ใหญ่ คนพิการระบายความร้อนได้น้อยกว่าคนปกติผู้สูงอายุบริหารความร้อนในร่างกายตัวเองได้สู้คนธรรมดาไม่ได้ผู้เจ็บป่วยแล้วก็ตลอดจนถึงผู้ที่มีสภาพเป็นคนติดเตียงพวกนี้ ก็จะต้องเจอกับเรื่องความร้อนความชื้นที่เป็นอันตรายต่อเขาได้มากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีแผนระดับชุมชนที่ต้องดูแลกันซึ่งเราเคยผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วตอนโควิดอาละวาดเพื่อไม่ให้ใครถูกทอดทิ้งเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวในบ้านและสามารถมาช่วยกันซึ่งตรงนี้ก็จะนำไปสู่การเสนอให้มีเรื่องไฟฟ้าสาธารณะซึ่งรัฐบาลกลาง จะมีบทบาทสูงมากเพราะรัฐบาลกลางเป็นผู้ควบคุมระบบสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ทั้งปวงที่ผ่านมาเรามีระบบไฟฟ้าสาธารณะสำหรับการส่องสว่าง คือไฟฟ้าส่องตามถนนนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บเงินจากใครเลยแต่ต่อไปนี้อาจจะต้องมีการพิจารณาว่าถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นในแผงต่างๆแล้วให้ชุมชนบวกกับรัฐและท้องถิ่นเป็นผู้ร่วมกันออกสตางค์ไปติดแผงเหล่านั้นแล้วเอาไฟฟ้าที่ได้ออกมานั้นไปให้จ่ายพลังงานไฟฟ้าเพื่อจะทำให้เป็นที่หลบฝุ่นเป็นที่หลบร้อนให้กับกลุ่มเปราะบางอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่รัฐบาลกลางรัฐบาลพื้นที่แล้วก็ตัวชุมชนสามารถทำงานร่วมกันได้เหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วในอินเดียเกิดขึ้นแล้วในอีกหลายเมืองในโลกนี้แต่ของเราเนี่ยยังจะต้องเร่งให้เกิดความตื่นตัวและทำในเรื่องนี้ข้อฝากที่ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนก็คือว่าเรากำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น3ระดับทั้งอบจ.เทศบาลแล้วก็อบต.ทั่วประเทศในปีหน้า เราอยากจะให้ประชาชนซึ่งจะเป็นผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางการเมืองเป็นผู้เตรียมคำถามเหล่านี้เอาไว้จากบทสนทนาที่มีในรายการในวันนี้แล้วท่านไปดูในพื้นที่แล้วท่านควรจะเป็นคำถามที่ท่านถามผู้เสนอตัวในทางการเมืองในระดับท้องถิ่นว่าท่านเหล่านั้นจะเสนอตัวมาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในท้องถิ่นของท่านมีเตรียมคำตอบอะไรบ้างว่าท่านจะช่วยชาวบ้านประชาชนและชุมชนในการต่อสู้กับความร้อนต่อสู้กับภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและต่อสู้กับภาวะเรื่องฝุ่นซึ่งเป็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมที่สำคัญอย่างนี้ได้อย่างไรมากกว่าที่จะแค่ถามว่าคุณจะให้อะไรฟรี หรือว่าคุณจะตัดถนนเพิ่มเติมคุณจะทำสะพานใหม่ให้เราสะพานเดินได้สะดวกขึ้นหรือไม่คำถามเหล่านั้นยังคงอยู่ครับแต่คำถามที่จะต้องเติมเข้ามาและจะต้องนักการเมืองทุกระดับทั้งชาติท้องถิ่นจะต้องเตรียมตัวฝึกมาในการที่จะตอบและทำความเข้าใจคือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงโลกร้อนและก็ภาวะเรื่องความร้อนครับ